มาดูขั้นตอนการบันทึกหน้าจอในมือถือ Realme นะคะ บันทึกหน้าจอหรือการถ่ายวิดีโอหน้าจอนะคะ ก่อนที่จะเริ่มถ่ายให้เลือกก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาเสียงเราเข้าไปในวิดีโอนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะเอาแค่เสียงมีเดียในวิดีโอนะคะ มาดูวิธีขั้นตอนกันค่ะ บันทึกหน้าจอมือถือ Realme ปัดตั้งค่าลงมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปอีกหนึ่งหน้าค่ะ เริ่มบันทึกหน้าจอนะคะ การถ่ายหน้าจอหรือการบันทึกหน้าจอค่ะ กดเริ่มค่ะ พอก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกนะคะ ให้กดเลือกก่อนค่ะ ในมือถือ Realme นะคะ เราไม่สามารถปิดเสียงวิดีโอได้ค่ะ จะมีเสียงวิดีโอในทุกเสียงนะคะ ที่เราเลือก แต่เสียงที่แจ้งเตือนนั้นนะคะ เช่น ระหว่างที่บันทึกหน้าจออยู่นะคะ เสียงแจ้งเตือนสายเรียกเข้ามีสายไลน์เข้ามานะคะ จะแจ้งเตือนนะคะ ในหัวข้อแรก ในหัวข้อที่สองนะคะ จะมีการแจ้งเตือนจากไมโครโฟนนะคะ ที่เราพูดคุยกันนะคะ จะเข้าไปในวิดีโอนะคะ แต่เสียงคนโทรเข้ามาจะไม่เป็นการรบกวนค่ะ ส่วนอันที่สามนะคะคือเสียงจากอุปกรณ์และไมโครโฟนนะคะ การที่เราเลือกนะคะ เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเสียงไหน ตัวอย่างหยกจะเอาเสียงแค่ไมโครโฟนในตัวแอปนะคะ ในวิดีโอเท่านั้น ถ้าอันสุดท้ายคือเสียงที่เราพูดขณะนี้จะเข้าไปด้วยค่ะ แตะไมโครโฟน หลังจากนั้นกดเริ่มค่ะ ตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ ที่เราจะเปิดบันทึกเสียงค่ะ ก็กดเสียงที่วิดีโอได้เลย
ทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ และสุดท้ายเหล้าจีนสอง
วิธีนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายหน้าจอบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอค่ะ ไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จค่ะ ปัดตั้งค่าลงมา แล้วกดหยุด วิดีโอนี้นะคะจะถูกบันทึกไปยังแกลเลอรี่ของโทรศัพท์เราค่ะ หลังจากนั้นเราสามารถเปิดดูได้นะคะ ในแกลเลอรี่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างวิดีโอนี้นะคะ ที่เราจะเปิดบันทึกเสียงค่ะ ก็กดเสียงที่วิดีโอได้เลย
ทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ และสุดท้ายเหล้าจีนสอง
วิธีนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายหน้าจอบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอค่ะ ไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จค่ะ ปัดตั้งค่าลงมา แล้วกด วิธีนี้นะคะคือการบันทึกหน้าจอนะคะ หรือการถ่ายวิดีโอต่างๆ ไว้ดูย้อนหลังได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ รายการที่เราบันทึกในการถ่ายหน้าจอนะคะ วิดีโอต่างๆ จะถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ของเราค่ะ ของใครที่ต้องการที่จะบันทึกไว้ดูย้อนหลังสามารถบันทึกได้นะคะ รวมถึงการโทรนะคะ โทรด้วย ไลน์ โทรด้วย Messenger ก็สามารถบันทึกได้เหมือนกันค่ะ ในมือถือของใครที่มีฟังก์ชันนี้สามารถเข้าไปใช้งานได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ